พาไปชมรถสปอร์ตแนวคิดใหม่จาก Mercedes-Benz ครับ นี่คือ Mercedes-Benz AMG PureSpeed
จริงๆจะบอกว่ามันไม่เชิงแนวคิดใหม่นะพี่เพราะจริงๆรถเนี่ยมันเป็นรถที่แบบสไตล์เขาเรียกคลาสสิกคลาสสิกเมื่อก่อนสมัยก่อนเนี่ย
ครับ เป็นรถโบราณ อ๋อสมัยก่อนเคยมี
อ่าเขาเคยมีในหลายๆค่ายแต่เพียงแต่ว่าอาจจะเป็นของใหม่ของค่าย
ครับ
Mercedes-Benz
ไม่เคยทำมาก่อน
อ่าอะไรอย่างนี้ก็เลยก็เลยหันมาทำซึ่งจริงๆถ้ามองไปเนี่ย
ครับ
ในปัจจุบันเองก็มีรถหลายค่ายที่อ่าเขาเรียกนำเอกลักษณ์พวกนี้มา
อืม
อย่าง Ferrari Ferrari มีชื่อรู้ถ้าผมจำชื่อไม่ผิด Monza เอส พี วัน
อ่า
นั่นก็เป็นตัวหนึ่งที่สไตล์เดียวกันคือเป็นรถที่แบบรถที่ไม่มีหลังคาคุณผู้ชมใช้คำนี้ไม่
นอกจากไม่มีหลังคายังไม่มีกระจกหน้าด้วย
นั่นแหละ
มีนิดนึงมีโผล่เข้ามานิดนึง
นิดนึงนิดนึงนิดนึงแบบ เหมือนไม่เต็มใจอ่ะ
<laughs> เวลาขี่ เวลาเวลาขับต้องใส่หมวกกันน็อก
อ่า อ่า
ใส่แว่นด้วย
อ่าคือคือตามกฎหมายถ้าตามกฎหมายที่ถูกต้องเนี่ยคือรถประเภทนี้จะชอบบอกว่าถ้าคุณอยากจะใช้อ่ะคุณอาจจะต้องใส่หมวกกันน็อกในการขับเพราะมันเป็นก้ำกึ่งระหว่างรถกับมอเตอร์ไซค์
ฮะ แล้วถ้าคุณไม่ใส่หมวกกันน็อกนะ คุณวิ่งไปเนี่ย หัวกระเซิง แล้วคุณก็จะน้ำตาไหลด้วย
เอาไม่ไม่ไหลไม่ไหลเรื่องนี้ไม่ไหลเชื่อผมนี่
ทำไมขี่มอเตอร์ไซค์มาเยอะแล้ว
อาร์โนชวาร์เซเนเกอร์ขี่มอเตอร์ไซค์กันยังใส่แว่น Ray-Ban ได้เลยไม่เห็นน้ำตาไหลเลย
ใส่แว่น มันน้ำน้ำตาไหลออกจากแว่นไงออกข้างแว่น
ซึ่งเหตุผลเนี้ยผมก็เลยครับต้องเล่าพี่หลามฟังผมเลยเนี่ยคนหนึ่งเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์สมัยก่อนขี่แรกๆเนี่ย
ฮะ ครับ
เห็นเนี่ยเห็นอาโนขี่โอ้ยน้ำตาไม่ไหล
อ่า ใส่แว่นฮะ
อุตส่าห์ไปซื้อ Ray-Ban อะ
อ่าเป็นไง
อยากใส่
เป็นไง
ขี่ไปอะ
ฮะ
แค่สี่สิบอะครับอยากจะบอกเงี้ยแค่ความเร็วสี่สิบ
ครับ ครับ
น้ำหูน้ำตาเริ่มซึมตาไหล
คือคือลมเนี่ยมันตีเข้าแว่นเลย
คือแล้วยิ่งยิ่งกว่าไม่ใส่ครับคุณผู้ชม
มันรีดลมเข้าไปเลย
มันรีดเข้ามาตรงเบ้าตาแล้วก็ออกข้างๆลงมาช่าง ซึ้งซาบซึ้งในการขี่มอเตอร์ไซค์ครับและอารมณ์เนี้ยภาพเนี้ยไม่อยากบอกคุณผู้ชมว่าภาพเนี้ยเคยทำเมื่อสมัยอดีตสักสิบกว่าปีที่แล้ว
ฮะ
ที่อำเภอปาย
อือหือ
คือขี่ไปตลอดทางใส่หมวกกันน็อกหมดแต่ว่าขี่ในเมืองปายอยากแบบอารมณ์แบบอากาศเย็นๆฤดูหนาวคือภาพจำอ่ะซื้อก่อนมาซื้อแว่น
อยากรออยากรอ ฮะ
Ray-Ban มาเลยว่าไม่เคยใส่ชีวิตไม่เคยใส่แว่นกันแดด
อ่า
เฮ้ยมันต้องนิดนึงขี่ฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ย
เป็นไง ขี่ได้กี่โล
คือมันโดนบังคับครับเพราะว่าคือคือไปเป็นกลุ่มฮะพี่เขาออก
อ๋อมันต้องตามกันไป
พี่เขาออกจากตรงเนี้ยจากตรงจุดสตาร์ทเนี่ยที่พักเนี่ยเขาจะไปกินกาแฟริมแม่น้ำปาย
โอ้โห
ซึ่งมันห่างกันประมาณสิบกว่าโลอ่ะ
อืม
คือสิบกว่าโลนั้นเป็นสิบกว่าโลที่ จะ อะไรกลับตัวก็ไม่ได้ให้เดินต่อไปก็ไปไม่ถึงจะร้องเพลงเนี้ย
พอ พอพอพี่เอมาจอดปุ๊บทุกคนถามเลยเกิดอะไรขึ้นมีมีเรื่องอะไรเศร้าใจเลยน้ำตาไหลพรากขนาดนี้
คือ
คราบน้ำตานี่ไหลอาบแก้มลงมาเลยทีเดียว
อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าก่อนจะทำอะไรครับลองก่อนครับเพื่อความชัวร์ไม่จะไม่เป็นแบบผม
ครับ นี่อ่ะเรากลับมาเข้าเรื่อง Mercedes-Benz AMG PureSpeed
นะ ครับเรื่องรถเรา อ่า
ตัวนี้นะครับมันจะอยู่ในซีรีส์ Mythos นะฮะ มิดมิด โอ เอส หรือ Mythos อะไรเงี้ยผมไม่รู้นะ
อ่า
อันนี้เราไม่เคยมีข้อมูลมาก่อนเลย
ครับ
ซึ่งมันจะเป็นรุ่นพิเศษของ Mercedes-Benz เขา
ครับ
นะฮะโดยที่เขาตั้งชื่อว่า PureSpeed
ครับ
จะเป็นรถที่มีจำนวนจำกัดเพียงแค่สองร้อยห้าสิบ
ครับ
คัน
ครับ
แล้วก็ได้รับการช่วยเหลือในการดีไซน์จาก Pininfarina ด้วย
ครับ โอ้สถาบันชื่อดังเลยต้องบอกงี้
นะฮะ ครับผมฮะ
เพราะว่าจริงๆจะบอกว่าทรงนี้เนี่ย คือเขาใช้ต้นแบบมาจากเจ้าอ่า
ครับ
Mercedes-Benz เอส แอล
ครับ
เอส แอล เนี่ยหรือหรือ เอ เอ็ม จี จี ที เนี่ย
นี่
ก็ตัวเดียวกันนะโครงสร้างเดียวกันแล้วมาทำออกแบบใหม่
ครับ
คือเหมือนกับตัดส่วนบนของตัวรถออก
อ่า
แล้วก็อ่าอ่าแต่เรื่องความแข็งแรงยังต้องยอมรับนะ เพราะว่ารถสมัยเนี้ยเขาก็บอกว่าโครงสร้างรถอะเขาออกแบบดีพี่
ทำไมฮะ ครับ
คือถึงต่อให้ไม่มีอ่าหลังคาบนอะแต่โครงสร้างที่เป็นเหมือน
ฮะ
U-frame อะ
ครับ
มันออกแบบด้านล่างให้แข็งแรง
อ่า
ทำให้รถเปิดประทุนเนี่ยสามารถมี handling เนี่ยไม่ต่างกับรถอ่าหลังคาแข็ง
อ่ะแล้วด้านบนน่ะยิ่งชื่อถ้าเป็นรถเปิดประทุนนะ
ครับ
มันยังมีเสา เอ
อ่าฮะ
แล้วด้านหลังเบาะยังมีไอ้โหนกโหนกขึ้นมาเพื่อเอาไว้ค้ำอันนี้ก็มีไหมโหนกโหนกอ๋อมีโหนกโหนก
นี่มีไง นี่มี เขามีเขามีโหนกหลังต้องดู
แต่ไม่มีเสา เอ
เสาเอไม่มีแต่เขาใช้อะไรนะแบบเอฟ
เขาใช้อะไรแทน
วัน อะเอฟ วัน อะ
ฮาโลฮาโล
อา halo อะขึ้นมาคาน
แต่ขึ้นด้านข้างแทน
ตรงกลาง ขึ้นกลางขึ้นระหว่างขึ้นกลางระหว่างเลยอะ
อันนี้ขึ้นกลางอ่ะขึ้นข้างไม่ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวดู
กลางครับกลางกลางระหว่างระหว่างนี่เลยดูดูจากรูปนี้
รูปรูปรูปผมเล็กผมมองไม่เห็น
นี่ขึ้นกลางเลย
โอ้
ระหว่าง
โหขึ้นแบบ เอฟ วัน เลยนี่หว่า
คือขึ้นกลางระหว่างคนนั่งทั้งสองคน แต่ไอ้เจ้า
เออ
halo เนี่ยเขาขึ้นแค่เป็นเป็นเหมือนคานขึ้นมาก็ดีนะ คือจะบอกว่าเคยมีเมื่อก่อนมีรถก็ทำหลายรุ่นที่ทำรุ่นก่อนเฟอร์มั้งถ้าผมจำไม่ผิดเฟอร์ทำก่อนหน้านี้อ่ะ
ฮะ ครับ ครับ
ไอ้มันยังทรงมันไม่ใช่ halo อ่ะมันเหมือนเป็นคานกลางและคุณ
อันนี้มาจากเอฟ วัน เลย
แล้วคุณเวลาคุณจะสัมผัสกันกับคนนั่งข้างๆคุณอาจจะต้องเอื้อมมืออ้อมข้างล่างไปสัมผัสกัน แต่อันนี้ไม่ต้องห่วงนี้อันนี้เป็นคานเฉยๆฉะนั้นแล้วเนี่ย
<laughs> เออ
คือถ้าไม่มีคานอันนี้หน่อยเดียว คุณยังมองเห็นคนนั่งข้างอยู่ยังทักทายกันได้อยู่แต่ใส่หมวกกันน็อกจะทักกันยังไง
ใช่ ก็พยักหน้าให้กันเอาคุยบลูทูธเอาคุยบลูทูธ
คำถาม <laughs> ว่าเนี่ยคุณผู้ชมดูรูปดูรูปเนี่ยดูรูปขนาดรถทดสอบอะขนาดรถทดสอบที่วิ่งบนถนนอะ
อืม ครับ
ก็ยังใส่หมวกกันน็อกอะคุยกันยังไงอะซ้ายกับขวาใส่บลูทูธคุยกันเหรอเป็นมอไซค์เลย
ใช่ <laughs> มีการคาดกันว่านะครับคันนี้น่าจะเอาในตัวเอาเครื่องยนต์ในตัว เอส แอล หกสาม เอสอี
ครับ
นะฮะซึ่งตัวนั้นน่ะแต่ว่า เอส แอล หกสาม เอส อี อ่ะมันมี
ครับ
Plug-in Hybrid ด้วย
ครับ
แต่ตัวนี้น่าจะเอาเครื่องยนต์ เอส แอล หกสาม ที่ไม่มีมอเตอร์ไฮบริด
ครับ อืม
เพราะตัวนี้ต้องการความคลาสสิกอย่างแท้จริง
ครับ
เป็นเครื่องยนต์ล้วนๆ
ครับ
นะไม่มีระบบไฟฟ้า
ครับ
ใส่เข้ามานะครับเป็นเครื่องยนต์ วี แปด Turbo
ครับ
สี่พัน ซีซี นะครับผลิตแค่สองร้อยห้าสิบคันแล้วก็
อืม ครับ
Pininfarina เออผมว่ามันจะสวยตรง Pininfarina แหละนะฮะ
เอาสถาบันระดับเขาเรียกสถาบันออกแบบดีไซน์ตัวถังที่ถือว่า
ใช่
มีผลงานการันตีในรถอ่าซุปเปอร์คาร์หลายๆรุ่นตั้งแต่อดีตโหน่าจะหกห้าหกสิบปีแล้วมั้งชื่อเนี้ย
ครับ ครับ ใช่ นะฮะตัวนี้ตัวจริงยังไม่มีวิ่งนะครับยังเป็นรถลายลายปะลวดลายเพื่อเป็นตัวซุ่มอยู่
ครับ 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 คือจริงๆบอกว่าตัวจริงมีวิ่งแต่เขายังพลางอยู่
ครับ ครับพางอยู่
อ่าฮะวิ่งทดสอบอยู่ฮะ
แต่ว่า Mercedes จะมี Maybach เอส แอล ออกมาก่อนหน้านี้
ครับ
หลังจากเนี้ยเดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะออกแล้ว
อืม ครับครับ
Maybach เอส แอล
อ่าฮะ
แล้วไอตัว PureSpeed เนี่ยน่าจะมาสักอีกทีหนึ่งปีหน้าว่ากันไป
เสริมเสริมทัพเสริมทัพ Maybach เอส แอล ตัวนะ Monogram มาก่อน
ใช่
แล้วก็มี PureSpeed ตามมา
ครับผม
ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ Mercedes-Benz ไม่เคยมี แล้วก็เติมเต็มใน category ของเขา
ครับ
ครับ